ต่อไป คุณเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรครับ
ครับท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขตธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกลครับ ก็วันนี้ผม เป็นตัวแทนมาเปิดการอภิปรายเกี่ยวกับ ร่างพรบกัญชงกัญชานะครับ ในวาระหนึ่งเรื่องหลักการของพรรคก้าวไกลนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยพรรคก้าวไกลเราก็สนับสนุนนะครับ ในการที่จะมีกฎหมายกัญชามาเพื่อ ปิดช่องว่างในเรื่องของสูญญากาศตรงนี้นะครับ ในหลักการเนี่ยเขียนไว้ ก็กว้างนะครับท่านประธานว่าให้มีกฎหมายเกี่ยวกับกัญชงกัญชานะครับซึ่งในนี้ผมก็ได้อ่าน แล้วก็จริงๆแล้วก็มีคอมเมนต์รวมถึงได้ร่วมกับทางภาคประชาชนอย่างเครือข่ายขีดเขียนอนาคตกัญชาไทยเนี่ยที่เขาไปฟังหลายเวทีผมก็ไปร่วมฟังกับเขาด้วยเนี่ย ได้เสนอร่างไปแล้วอีกร่างหนึ่งนะครับได้รับร่างมาแล้วก็เสนอไปในนามพรรคก้าวไกลแต่ทราบว่าตอนนี้ก็อยู่ติดอยู่ที่คอรอมอใช่ไหมครับซึ่ง จริงๆแล้วก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้เรามาเนี่ยก็ได้ข่าวว่าน่าจะผ่านเพราะว่าทุกคนบอกโอ้โหทำเพื่อประชาชนนะครับอะไรอย่างนี้ก็หวังว่าวันนี้จะทำเพื่อประชาชนไปทั้งวันนะครับ ร่างพรบสรรพสามิตสุราก้าวหน้าผมเนี่ยก็จะได้ผ่านไปพร้อมกับสมรสเท่าเทียมด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งในเนื้อหาใจความเนี่ยก็เป็น กฎหมายที่ ดีนะครับมีหลายอย่างที่ให้ท้องถิ่นไปให้ใบอนุญาตหรือการจดแจ้งที่ชาวบ้านได้ปลูกที่บ้านได้ซึ่งจริงๆก็ยืนยันครับว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพในที่ระโหฐานของประชาชนที่เขาจะทำได้ก็เหมือนกับการทำเบียร์ในบ้านนั่นเอง นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็มามองครับว่าต่างๆเนี่ยมันก็เป็นดูดูเหมือนว่าเสรีโดยหลักการนะครับแต่บางอย่างเนี่ยมันอาจจะน่ากลัวว่าผูกขาดโดยกลไกหรือเปล่า นะครับซึ่งข้อเสนอที่ร่างที่ผมได้ยื่นไปเนี่ยครับท่านประธานซึ่งน่าจะเป็นร่างที่พรรคก้าวไกลเราอยากไปคุยกันในกรรมาธิการต่อไปเนี่ยว่า คือควรจะ เพิ่มนะครับเหมือนในพรบสรรพสามิตที่ผมเสนอว่าจริงๆต้องกำหนดหลักเกณฑ์ที่ออกเป็นกฎกระทรวงเนี่ยไม่ให้มีความ เป็นในลักษณะที่ผูกขาดอย่างเช่นโอ้โหกว่าจะขอใบอนุญาตในการปลูกได้เนี่ยไปมาไปตั้งไว้ว่าร้อยไร่หรือเปล่าเพื่อจะทำเพื่อการค้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าที่ดิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศก็อยู่ในมือคนไม่กี่กลุ่มแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย คนมีที่ดินร้อยไร่ก็น้อยครับ หรือว่าข้อเสนอของพรรคก้าวไกลเป็นจุดยืนมาตั้งนานนะครับในเรื่องของในพรบ ทุกฉบับที่เสนอมาสองฉบับเนี่ยจะมีการตั้งคณะกรรมการ กัญชานะครับหรืออีกอันก็เรียกว่าคณะกรรมการนโยบายกัญชาเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดมาทุกพรบนะครับว่าโครงสร้างเนี้ยที่มาจากการรัฐประหารตอนปีห้าสิบเนี่ยที่เริ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่มีความเป็นประชาธิปไตยเลยเพราะเต็มไปด้วยข้าราชการต่างๆนะครับที่จะเดินเข้ามาแล้วก็มีการมีคนที่มาจากภาคการเมืองนิดเดียวไม่กี่คนนะครับอย่างในฉบับหนึ่งก็ประมาณสามคนสี่คนเท่านั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้มองว่าถ้าไม่มีคณะกรรมการนี้เนี่ย จะดีกว่าเพราะว่าเมื่อหน่วยงานเหล่านี้เป็นผู้ใช้กฎเองบังคับใช้กฎแล้วสามารถคณะกรรมการนี้สามารถตั้งกฎขึ้นมาเองเนี่ยผมว่ามันมันมันขัดหลักการ แบ่งแยกอำนาจ หรือนิติรัฐอย่างยิ่งนะครับ รวมถึงข้อเสนอของพรรคก้าวไกลเราเนี่ยยัง เดินหน้าปลดล็อกท้องถิ่นนะครับ ไม่ใช่แค่กระจายอำนาจไปแต่ต้องกระจายรายได้ให้เขาด้วยไม่ให้ให้เขาแต่ภาระเหมือนที่รัฐบาลนี้ทำนะครับ ภาษีนะครับที่ไม่มีในการกำหนดในสองพรบนี้ก็เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลและร่วมกับประชาชนอยากเสนอว่าเราควรจะเก็บภาษีไม่งั้นมีแค่ใบอนุญาตเนี่ยแปลว่า คุณจะปลูกพันไร่คุณก็เสียค่าใบอนุญาตเท่ากับคนที่ปลูกแค่สองไร่อย่างนี้หรอ ผมว่าอันนี้มันก็ไม่แฟร์นะครับเป็นบุฟเฟ่เกินไปหน่อยหรือเปล่า และเราเสนอให้รายได้เนี่ยคือเก็บเข้าท้องถิ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันเป็นหลักการเดียวกันครับว่าถ้าเรามองว่ากัญชาเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีผลเสียเนี่ย ผลเสียมันเกิดที่ไหนครับ เราก็ต้องเอาเงินไปช่วยในการเอาเงินภาษีเนี่ยไปช่วยในการจัดการลด ลดเอ่อเขาเรียกว่าผลกระทบของที่นั่นใช่ไหมครับ และในเรื่องของ เอ่อบริเวณโซนนิ่งการปลูกเพื่อนันทนาการเนี่ยเราก็อยากเสนอนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพรบนี้ก็ค่อนข้างฟรีอย่างที่เพื่อนสสฝ่ายค้านผมได้อภิปรายไปข้างต้นว่าค่อนข้างฟรีเนี่ยเราก็อยากให้ท้องถิ่นได้กำหนดไปเลยครับว่า ตรงไหนควรจะเป็นที่นันทนาการหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็เป็นการทำประชามติด้วยนะครับจะได้มีอันนี้นะครับ เรื่องค่าธรรมเนียมใบอนุญาตเนี่ยโอเคครับ ผู้เสนอเนี่ยได้อธิบายไปแล้วว่าที่เขียนเนี่ยมันคือ เป็นขั้นสูงสุดและรัฐมนตรีกำหนดกำหนดเนี่ยต่ำลงมาครับแต่พรรคก้าวไกลตัดศูนย์ให้ตัวหนึ่งเลยครับเหลือ ห้าพัน จาก ห้าหมื่น ครับ แล้วก็อีกอันนึงครับที่เป็นที่กังวลของ ภาคประชาชนมากก็คือเรื่องอำนาจของเจ้าที่ครับซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันลอกพรบสรรพสามิตมานะครับเกี่ยวกับการที่เจ้าที่มีอำนาจในการเข้าไปตรวจ ใน สถานที่ปลูกโดยไม่ต้องมีหมายโดยไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้ว ถ้าเรามองว่าเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพเนี่ยบางทีอันนี้เป็นการใช้อำนาจเกินหน้าที่นอกอาณานอกอาณาเขตไปหน่อยเพราะว่าที่ที่ปลูกเนี่ยมันก็เป็นบ้านของประชาชนตามกฎหมายอาญาเนี่ย ตำรวจยังจะเข้าบ้านไม่ได้เลยนะครับยิ่งเวลากลางคืนเนี่ยถึงแม้จะมีเหตุเนี่ยถ้าเขาไม่หนีเนี่ยเราก็เข้าบ้านเขาไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นหลักที่ พรรคก้าวไกลยืนยันมาเสนอเสมอนะครับเรื่องการที่ทุกคนได้เข้าถึงสิทธิในการ ประกอบธุรกิจทำอาชีพอย่างเสรีแล้วก็รวมถึงการรักษาเสรีภาพ ส่วนตัวของประชาชนของปัจเจกด้วย ทั้งนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับทุกพรรคการเมืองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมก็เข้าใจนะครับว่าสู้เรื่องนี้มาในหลายระดับตั้งแต่ไปปลดล็อกนู่นปลดล็อกนี่ออกมาจากยาเสพติดนะครับจนวันนี้เนี่ยประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่ ก้าวหน้าที่สุดในเอเชียแล้วนะครับในเรื่องของกัญชานะครับแต่ก็ฝากครับมันจะมีความสมบูรณ์และจะมีความ ถูกต้องมากขึ้นนะครับถ้าเรากำหนดในรายละเอียดแล้วทุกคนยอมรับได้นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับวันนี้มีอีกหลายพรบที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็อยากให้วันนี้ทั้งกัญชา สุราแล้วก็สมรสเท่าเทียมเนี่ยผ่านนะครับเพราะว่าวันนี้มันจะเป็นบทพิสูจน์นะครับว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมเดินหน้าแล้วก้าวข้าม อะไรหลายๆอย่างได้แล้วครับขอบคุณครับ
ครับ <coughs>